ค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดถึง สาม ครั้ง ปรับลดลงรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท spot gold เมื่อคืนร่วงลงอยู่ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ เนื่องจากอัตราผลตอบแทนของสหรัฐที่พุ่งสูงขึ้น spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ และทองคำโลกนะคะ เช้านี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามจุดสามเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ บวกขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบจุดสองเก้าสี่ นะคะ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสลิส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ